ดุจดังฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมิมาโปรดเป็นมิ่งฝัน ผองชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งฝันปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ เทพพระบาทองค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณ์จอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุทธิศักดิ์พงษ์เจริญพิษ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรัง